ครับวันนี้จะมาแชร์นะครับเทคนิคการเขียน prompt นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว Generative AI ตัวไหนก็ตามนะครับในกรณีที่เราอยากจะได้นะครับเป็นโค้ดคล้ายๆกับเป็นโปรแกรมเสมือนหรือจำลองขึ้นมาเนี่ยครับอย่างกรณีนะฮะตัวอย่างว่าอยากได้ตารางธาตุนะครับที่สามารถคลิกได้เนี่ยครับแบบเต็มตารางธาตุนะฮะนี่คือคือผมเคยลองก่อนหน้านี้แล้วนะครับไม่ได้บอกว่าเป็น full periodic table เนี่ยบางทีออกมาแค่ไม่กี่ตัวครับนะครับแล้วก็อันนี้ keyword อยู่ตรงนี้ครับผมถ้าจะทดลองไปใช้นะครับก็คือให้ลงท้ายด้วยอย่างนี้ครับผมให้ใช้นะครับ ซี เอส เอส เจ เอส แล้วก็ HTML นะฮะให้อยู่ในไฟล์ HTML เดียวกัน อันนี้คือ key คำสั่งในการเขียน prompt นะครับแล้วก็แนะนำนะครับว่านะครับไม่ว่าจะใช้ตัวไหนให้เลือกใช้ที่เป็นเวอร์ชันที่เป็น reasoning ของเขานะครับนะจะว่าจะเป็นตัว DeepSeek ก็เป็น Think อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าตัวไหนที่มีสามารถเลือกเป็นตัว reasoning ได้เนี่ยให้เลือกเป็น reasoning นะครับเขาก็จะเขียนโปรแกรมออกมาให้นะครับอย่างกรณีนี้ฮะผมก็ใช้ของ จี พี ที นะครับลองเขียนขึ้นมาเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ copy code ไปนะครับแล้วก็ก็ไปที่อีกเว็บหนึ่งนะฮะอ่าอันนี้ไม่ไม่จำเป็นต้องมารันในเครื่องเรานะครับก็จะมีเว็บไซต์ที่แนะนำนะครับสำหรับการทดลองเนี่ยนะครับถ้าเป็นโค้ด HTML เหมือนเมื่อสักครู่ก็จะเป็น HTML นะฮะ onlineviewer net นะครับเราก็ copy code มาแปะในหน้านี้ของเขาเลยนะครับแต่เสร็จปุ๊บทางขวานี้นะครับผมนะฮะก็จะขึ้นเป็นผลงานตัวอย่างขึ้นมานะครับแล้วเราก็สามารถที่จะมา preview แบบ full page ได้นะครับผมก็กดเข้าไปนะฮะนี่ครับแอปพลิเคชันนะครับตารางธาตุที่เขียนขึ้นมาด้วยคำสั่งเดียวนะฮะ Interactive คือเอาเมาส์ไปคลิกนะครับอ่าขึ้นมาว่าไฮโดรเจนนะครับมีอะตอมเท่าไหร่นะฮะมวลเท่าไหร่นะนะครับลองตัวอื่นดูนะฮะตัวนี้อะไรแพลตินัมนะฮะเห็นไหมฮะมีข้อมูลครบนะครับตามตารางธาตุทุกตัวเลยนะครับสามารถที่จะคลิกแล้วก็ใช้ได้นะฮะเล่นได้ใช้ได้เลยนะครับผมเนี่ยครับก็คือวิธีการนะฮะสั่งตัว Generative AI ตัวไหนก็ได้ครับเขียนโค้ดแล้วก็ให้ใส่ keyword คำสั่งแบบนี้เข้าไปนะครับก็จะได้แบบนี้นะฮะทีนี้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับอีกรูปแบบหนึ่งที่ได้ลองขึ้นมานะฮะก็คือว่าใช้คำสั่งเนี่ยครับอันนี้ผมลองอีกตัวหนึ่งของ Grok นะครับที่เป็นของทางค่าย X นะฮะหรือ Twitter เดิมเนี่ยนะครับนะครับให้ลองเขียนทีนี้อีก ตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ keyword คือตรงนี้ครับ p ไฟว์ dot J S script อ่านะครับเขียนให้ครบตรงนี้ p ไฟว์ dot J S script นะครับ อันนี้เหมาะกับอะไรครับ เหมาะกับการทำแอนิเมชันทำ simulation นะครับผมนะฮะเราก็บอกว่าจะให้ทำ animate เรื่องอะไร หรือจะให้ทำ simulation เรื่องอะไรนะฮะ ในที่นี้ก็คืออยากทำเรื่องของตัว Atom Fusion Atomic Fusion นะฮะ โดยใช้ตัวอย่างของไฮโดรเจนอย่างนี้นะครับ เขาก็เขียน prompt ขึ้นมานะครับ เขียนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยฮะเห็นไหมโค้ดค่อนข้างยาวนะเขาก็มีแนะนำครับว่านี่ครับ ตัว ps dot J S เนี่ย p ไฟว์ dot J S เนี่ยนะครับ ให้ไปดูเปิดที่เว็บ editor ตัวนี้นะนะครับ editor dot p ไฟว์ j s dot org นะครับเดี๋ยวก็เปิดที่เว็บไซต์นี้ copy code นะครับ เอาไปวางนี่ฮะ เอาไปวางนะครับ เอาไปวางทางด้านซ้ายนี้นะครับ วางเสร็จกด run นะฮะที่เครื่องมือเครื่องหมาย play นะครับปุ๊บมันก็จะจำลองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจำลองอะไรก็ได้ครับ การทดลอง simulation ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เอามาฝาก สอง อย่างนะครับ วันนี้นะครับ keyword ในการเขียนคำสั่งนะครับ แบบแรกนะฮะก็คือใช้นะครับ ตัวโค้ดที่เป็น C S S J S H T M L นะฮะใน single H T M L file แบบที่ หนึ่ง นะครับ แล้วก็เอาไปรันนะฮะที่เว็บไซต์ html dot onlineviewer dot net นะครับ ก็จะได้ตัวอย่างขึ้นมาทำ full page ได้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งจะเขียนคำสั่งนะครับ ก็คือใช้ p ไฟว์ J S script นะครับ p ไฟว์ J S script เขียนออกมาแล้วนะฮะได้โค้ดนะครับ ก็เอาไปรันได้นะครับ ในเว็บไซต์ชื่อว่า editor dot p ไฟว์ j s dot org นะครับ ก็สามารถกด play แล้วก็จำลองสิ่งที่เราสั่งให้เขาเขียนมาได้เลยครับผมนะครับ วันนี้ก็มาฝากไว้ประมาณนี้ครับ